รู้ไหม <laughs> กันหมาเห่า มันเห่าไม่ได้ กันหมากัดเลยมีแต่ใบกันหมากัด ติดข้างฝาไง นั่น หนูกำลังตามลุงค่ะเพราะ หนูอยากรู้ว่าคุณลุงเป็นใคร สงสัยมาตั้งแต่ดูไลฟ์ลุงแล้วจ้าโอเค ไปบอกให้ดูไปรู้แล้วครับไปตามไปดู คนต่างวัยนะครับนะแอปสีฟ้าที่มีตัว F อยู่ในนั้นโอเคไหม นั่นไปกดดูก็จะรู้ว่า ลุงหงอก ใช่ไหม
มนุษย์ครับมนุษย์ต่างวัย
มนุษย์ต่างวัยโอเคนะ มนุษย์ต่างวัยทุกคนต่างวัยมนุษย์เนาะ
มนุษย์ครับ
เขาใช้มนุษย์ต่างวัยนะครับมนุษย์ต่างวัยนะครับมนุษย์ต่างวัยนะ ไปดูจ้า บอกให้ดูแล้ว บ้านลุงกี่โมงแล้ว ลุงก็ดูหน้าจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ย นี่มันเพิ่ง เอ๊ะเราโผล่รายการนี่กี่โมงเนี่ย ไม่รายการเราเริ่มเท่าไหร่
5 ทุ่มครับ
เหลือ5 ทุ่มเหรอ
ประมาณ 5 ทุ่ม 10 นาทีครับ
เหลือ 5 ทุ่ม 10อันนี้มันเที่ยงคืน35ใช่ไหม
ใช่ครับ
24 30
เที่ยงคืน 25 นาที
25 25ก็ชั่วโมงมาแล้วนี่
ครับ
พออย่างชั่วโมง
ชั่วโมง 9 นาทีครับ
พอไหมชั่วโมงก็พอแล้วมั้งนะ เอาแค่นี้แหละครับ อย่าลืมนะลุงทำงาน ลุงหวังผลเรื่องของประสิทธิภาพกับประสิทธิผลนะครับ ส่วนทางด้านปริมาณ ลุงจะมองข้ามนะครับ <laughs> จำนวนคือปริมาณ นะ คุณภาพ โอเคต้องการคุณภาพประสิทธิภาพประสิทธิผล นะส่วนปริมาณนั้นถือว่าเป็นขยงขยะอะไรก็ว่ากันไปตามเกิดตามมีนะครับ เพราะฉะนั้นบุคคลที่กดติดตามลุง มาถึงนาทีนี้มันจะ900,000มาเลย นั่นล้านกว่ากันแล้วกัน ทั้งกิ๊กก๊อกหนึ่งกิ๊กก๊อกสองรวมกันก็ล้านกว่าชีวิตนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นมนุษย์กลุ่มที่มีคุณภาพนะครับ ไม่รู้ใครกดติดตามแล้วก็ให้คะแนนเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพนะครับ นะคนที่ไหนกดติดตาม แต่ถ้าคนไหนไม่ได้กดติดตามลุงก็ถือว่าปริมาณยังไม่ข้ามแหละ นะขออนุญาต ลุงยังบอกว่าเป็นขยะเกรด A B C นั่นเอง <laughs> ดีไหมครับ ไม่รู้ลุงคิดหมดลุงเงี้ย นะใครก็ตามก็จะขึ้นบัญชีว่ามนุษย์ที่มีคุณภาพ ก็ต้องกดติดตามลุงออก แล้วพัฒนาเข้าสู่เป็นมนุษย์ที่มีประสิทธิภาพ และพัฒนาไปเรื่อยจนกระทั่งมนุษย์มีประสิทธิผลของผลงานอะไรก็ว่ากันไปนั่นอาจจะเป็นที่มาของการประกอบอาชีพชอบ ให้ได้อย่างสง่างามสมศักดิ์ศรีของการเป็นมนุษย์ทั้งหญิงและชายต่างวัยต่างขนาด จำให้ดีภาษานี้ลุงไม่เปลี่ยนคำพูดนะครับ นะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะครับ ก็ใช้เสียงอย่างเดียวนะครับประมาณสัก3 นาที5 นาทีก็พอแล้วนะ เอาจับเวลาโยม ตอนนี้27 นาที เอาสัก 00.27มันจะกลายเป็นเท่าไหร่5 นาที ในรู้เรียประมาณ5 นาทีครับฟังนะครับ เสียงนี้ท่านได้แต่ใดมา เจ้าพิภพเหนือโลกีและเหนือโลกาท่านให้ เหนือโลกีเหนือโลกานะ โลกุตหรือเปล่าวะเนี่ย นิพพานหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วแต่จะคิดเองครับ หรือว่า The God Only หรือเปล่าวะ เห็นไหม นะคิดเองครับลุงไม่เกี่ยว ลุงรู้อย่างเดียวแล้วก็แนะนำด้วยใช้ small talk ฟังครับท่าน ผมเสียบหูฟัง ฟังให้มันสุดเสียงทุกครั้งไปประมาณ45 วินาทีถึง1 นาที โอเคค่อยให้ละเมียดกับเสียงดีๆนะครับ มันจะรู้ว่าท่านจะรู้ท่านเองว่าท่านได้อะไรรู้สึกอะไร มันจะเปลี่ยนความรู้สึกจากไม่ดีเป็นดี ฟังใหม่ คือในร่างกายเราเนี่ยยังไงยังไงลุงก็บอกว่า ถ้าเป็นพลังงานก็มีพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์มันมากมายเหลือหลาย เหลือขนานับกันแล้วกัน แล้วก็ใส่ถังใบหนึ่งโอนี่คือของไม่ดีในร่างกาย มันมาจากความคิดความจำนี่แหละครับไม่มีเหวอะไรหรอกครับมาจากตรงนี้ คิดดีคิดไม่ดีนั่นแหละครับ โอเคนะคิดบวกคิดลบนั่นแหละที่เขาว่านะ แต่ลุงจะม้วนคำเดียวคือเป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์เต็ม body ฟังดีนะครับ ตัวนี้ถ้าคนไหนที่มีมากได้ยินเสียงลุงปุ๊บ มันจะ ดิ้นดิ้นตาย แปลว่ามีปฏิกิริยามีความรู้สึกว่าเฮ้ย อยู่ๆฉันมันก็ปวดหัวไปได้ยินเสียงปวดหัวปวดท้องปวดไส้อยากจะอาเจียน นั่นแหละครับมันกำลังขับของเสียออกจากร่างกายหรือมันกำลังขับพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ออกจากร่างกายโดยมีพลังงานบริสุทธิ์ของลุงออกมาเข้าไปแทนที่ เข้าใจพอยนี้ให้ได้ครับท่าน เนี่ยแปลว่าสิ่งไม่ดีในร่างกายมันเยอะกระแทกเสียงเป๊ะมันจะเกิดปฏิกิริยาทางนี้ไม่ดี แปลว่าสิ่งไม่ดีกำลังถูกขับออกโดยอย่างรุนเร็วรุนแรง โอเคนะนั่นคือกองที่หนึ่ง ส่วนกองที่สอง คนไหนก็ตามที่มีพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ น้อย หรือมีพลังงานที่บริสุทธิ์มาก โอเคนะ เวลาเคาะเป้งเนี่ยเฮ้ยมันแวววับเลยหายเลย สิ่งที่มันเจ็บปวดดูนี่นั่นนะหายแวบไปกับตา มันเป็นสันทิฏฐิโกเกิดผลทันทีนั่นเองครับท่าน สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิติ เป็นปัจจัตตัง เป็นความเฉพาะตัวของท่านที่ได้รับเสียงลุงที่มันเกิดเอฟเฟกต์ ทางไม่ดีก็แปลว่าล้างของไม่ดีออกจากร่างกาย ถ้าทางดีก็ลบล้างเป็นดีไปเลย แปลว่าได้ทั้งสองขั้ว งงไหมครับ เพราะฉะนั้นร่างกายท่านจะมีเอฟเฟกต์ในทางที่ไม่ดีก็ได้รับแล้วเพราะว่ามันถูกขับออกอย่างรุนแรง ส่วนดีก็ได้เลย หลอยเลย หลับปล่อยเลย <laughs> ดีไหมดีนะหายใจโล่งปลอดโปร่งสบายเลย จำ acting นี้เอาไว้ให้ดีๆแล้วคอยสังเกตสังกาครับพร้อมไปแล้วนะเสียงดังประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับเป๊ะ